ใช้งานแอป Facebook มายาวนานนะคะ แต่ไม่เคยเข้ามาทำการล้างไฟล์ cache ไฟล์ขยะในตัวแอป Facebook เลยทำให้ Facebook ของเราช้าอืดหน่วงได้ วันนี้มี 3 วิธีใหม่มาแนะนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่เส้น 3 เส้นมุมบนค่ะ แล้วไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนนะคะนั้นนะคะสไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วแตะไปที่หัวข้อเบราว์เซอร์ค่ะแตะไปที่คำว่าล้างนะคะ ก็จะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่ทำการล้างเสร็จนะคะ ก็จะขึ้นวันเวลาณปัจจุบันที่เราทำการล้างนะคะ จากนั้นนะคะกดย้อนกลับนะคะ สไลด์หน้าจอขึ้นไปนะคะ ไปที่หัวข้อบันทึกกิจกรรมแตะเข้าไปค่ะ มายังหน้านี้นะคะ ให้เราสไลด์แถบตรงนี้นะคะ ไปหาหัวข้อวิดีโอที่รับชมแล้วนะคะ แตะเข้าไปค่ะเข้ามายังหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นวิดีโอต่างๆ ที่เรารับชมไว้นะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าล้างประวัติการรับชมวิดีโอค่ะ ก็จะมี pop-up ทางลัดเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าล้างค่ะ เริ่มล้างประวัติการรับชมวิดีโอของคุณอาจจะใช้เวลาสักพัก หากคุณมีประวัติการรับชมวิดีโอจำนวนมากนะคะ การลบเสร็จแล้วนะคะ ปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ ไปต่อวิธีการที่ 3 ค่ะ กดค้างไว้ที่แอป Facebook แบบนี้นะคะ แตะไปที่ข้อมูลแอปค่ะ จากนั้นนะคะ แตะไปที่หัวข้อพื้นที่เก็บข้อมูลและ cache นะคะ แตะไปที่ล้าง cache ค่ะ เมื่อการล้างเสร็จตรงหัวข้อ cache ก็จะเป็น0นะคะ การล้างตรงนี้ไม่ส่งผลต่อข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะคะ ข้อมูลสำคัญทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ สิ่งที่หายไปก็คือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่สะสมอยู่ในตัวแอปเท่านั้นนะคะมิฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้แอป Facebook ช้าอืดหน่วงมากๆนะคะ อย่าลืมขยันเข้ามาทำตาม 3 วิธีการนี้ดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ